เคยเดะ
ซับบ่ครบ ซับประกันตลอด
บ่สวยงามไหมครับ มันจะออกสีแดงๆถ้าเวลามันถืกอากาศมัน เพราะว่าพวกนี้มันจะฝาด
เสียบ มีเลือก
เกิน3 นาที มันได้เวลามันล่ะ
ช่วงเที่ยงนี่หลาย
มื้อวันอาทิตย์จะ ไป เพราะว่ามันได้หลาย
มันสวน ผู้หลายเดะ
เท่าตัวเนี่ย เพราะว่าเราซื้อต้นหนึ่งมันไปเอาได้สองรอบสามรอบพู้นเดะ
ต้องเอาโบไว้เก็บ
น้อยนี่จนคร้านถ่ายพู้นเดะครับ สวยมาจักหน่อยนี่
บอกง่ายๆลูกเอา
มันมีวิธีของมันอยู่
บักตาล
แม่ไม่ให้หนูกินหนูบอก
<laughs> ทายไปหาคนกินพร้อมบัดนี้
กินโซ่ก็ได้เจิด คำบักใหญ่เลย
<laughs>
กินเลยครับ กินเลยเป็นยังไงยกนิ้ว
แม่นครับ ผมเฮ็ดซุปี
แล้วมันนั่น มัน ผิดจากอันอาหารชั้นอื่นจั่งใดครับมันปีละเทื่อบ่หรือจั่งใด
มันเป็นอาหารปีละเทื่อเอายากเดะครับอันนี้ยากแหน่จักหน่อยครับ
ปกติเราเฮ็ดจั่งใดครับ ไปรับแบบใด
ปกติเราก็ไปขึ้นเองเลยครับ
รับแบบใด อืม
ไปขึ้นเองปีนเองจ้างคนแหน่เจ้าของปีนแหน่ครับ ก็คือแนวนี้บ่มีสินค้าส่ง คือต้องหาเอง เพราะมันความสามารถแต่ละบุคคลนี่บ่คือกัน เนาะ
มันสร้างอาชีพให้เราสร้างรายได้ให้เราดีบ่ครับ
มันก็ว่าดีก็ดีอยู่เดะครับ คันแม่นผู้นั่นแหน่ก็ ขยันขยันก็ตกปีหนึ่ง3 เดือน3 เดือนก็ประมาณรวมเกือบแสนบาทเลย ต้น
มื้อหนึ่งขายได้หลายปานใด
มื้อหนึ่งถ้าหลักๆมาเต็มรถผมนี่ก็อยู่ประมาณ8,000ได้ ต่อมื้อ สูงสุด
อืม
ถ้าขยันขยันเบิดมื้อเลยเดะอันนี้มันแค่ฮอดเที่ยงนะครับเที่ยงบ่ายไปถ้าฮอด4 โมงนี่10,000 หมื่นกว่านี่ได้เลยแต่ว่าเราต้องมีสินค้า ของเรามาให้มันถึงเขา ก็อยู่รวมนี่ประมาณอยู่ประมาณ7-8,000
รสชาติเป็นไงครับผม
รสชาติหวานล่ะครับหวาน
หวานหอมกรอบ
หวานหอมครับ
อืม
หากินยาก
เป็นหยังคือว่าหากินยาก
หากินยาก มันก็บ่มีคนขึ้นได้นี่เดะซะส่วนใหญ่
ไว้กิน
ถ้ากินสุกมันก็บ่ได้ <laughs>
อาหารชั้นสูง
ครับอาหารชั้นสูงนี่บ่มีตกสูงครับพวกบ่มีตกต่ำตกแต่สูง ตกสูง
ปีละเทื่อบ่ครับพี่
ปีละเทื่อครับ จากเดือนกุมภาจะไปอยู่สิ้นอยู่ประมาณวันที่บ่เกินวันที่ 10 มิถุนาอย่างดกของมัน
ปกติเขาขายอยู่นี่โดนเราไป
ขายอยู่นี่ โอ้ตั้งแต่เขาว่าเห็นเฮ็ดทางสี่เลนพุ่นเด้ครับ เป็น10 ปีกว่าแล้วเด้แต่ผมลงมาขายอยู่นี่ ตั้งแต่ลูกชายเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เพิ่นนี่ยังได้อยู่ในอู่ไกวเด้
บอก บอกลูกค้าแหน่ว่าร้านมันตั้งอยู่ไสแบบไหนอุดหนุนแหน่
ร้านผมอยู่ ตรงทางขึ้นบ้านดงพยอมครับ เลยปตท.มาอย่างน้อย ก็สิพ้อครับอยู่ทาง ซ้ายมือ
ไปกับว่าลาไสบ่
ครับเส้นร้อยเอ็ดกมลาไสยครับ
ขายถูกๆ
ขายถูกๆครับ บ่ได้ขายแพง